วันนี้นกแก้วก็พามาสอบถามราคาสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ
สดเลยจ้า
ทุกคน EP 2นะคะ ราคาพิเศษนะคะ80 บาทค่ะ ทุกคนวันนี้โอ้โห ดูดูดู ร้านคุณนายเขาเรียงซะสวยเวอร์เลยนะคะ ทุกคนดู มีใบมาปิดด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าปิดอะไรมานะ <laughs> แต่งให้สวยงามนะนี่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่สตรอเบอรี่นะคะ ที่ร้านพรเทพนะคะ ทุกคนนี่ นี่ราคาพิเศษ 80 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นเขาบอกอย่างนั้นมานะคะนกแก้วก็ไม่รู้หรอกว่าพิเศษยังไงนะคะ <laughs> นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่นี่ นี่ ที่ร้านนี้นะคะ อันนี้จัมโบ้ราคาเท่าไหร่คะ
จัมโบ้เหรอคะจัมโบ้ธรรมดาขายอยู่80ค่ะ
จัมโบ้ธรรมดาค่ะ80แล้วตอนนี้ราคาพิเศษล่ะคะ เหลือ70 บาทพอนะ อันนี้จัมโบ้พิเศษนะคะ ทุกคนจัมโบ้นะคะ70 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกสวยๆอย่างนี้นะคะ ใครต้องการซื้อมาเลยจ้า ที่ร้านพรเทพนะคะ มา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 ใครจะซื้อก็ได้มาเลยมาเลยมาเลย สวยๆอันนี้เบอร์ใหญ่ละคะ
เบอร์ใหญ่เหรอคะเบอร์ใหญ่กี่บาทพี่ใหญ่ เบอร์ใหญ่70เอาไป60บาทได้จ้า
เบอร์ใหญ่70เอาไป60นะคะ เบอร์กลางล่ะคะคุณนาย
กลาง50 60เอาไป 50 บาท
เบอร์กลาง50นะคะ ทุกคนเบอร์กลาง50นะนี่เบอร์กลาง
สวยกันนะ
50นะนี่
สวยมาก
อันนี้เบอร์จิ๋วราคาเท่าไหร่คะ
เบอร์จิ๋ว35ค่ะ
เบอร์จิ๋ว35เหลือ30
35ก็พอจ้า
<laughs> เบอร์จิ๋วนะคะ เหลือ30 บาท35 บาทนะคะ ทุกคนนี่เบอร์จิ๋วนะคะ แต่มันไม่สวยสวยค่ะ ทุกคนดูดูดูเขาเอาดอกไม้มาใส่ด้วยนะคะ ทุกคนโอ้ยนะคะร้านคุณนายนะคะนี่
รู้ตอนนี้
ไปเดี๋ยวนกแก้วพาไปดูเขาคัดแยกนะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นเบอร์อะไรครับ
เบอร์พิเศษ
อันนี้โบพิเศษใช่ไหม
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา80 บาท
ราคา80 บาทนะคะ ทุกคนอันนี้โบพิเศษนะคะ นี่ โอ้โห เบอร์แดงไม่มีเหรอที่ร้านเนี่ย ฮะ
มีครับเบอร์แดง
ไหนเบอร์แดงอยู่ไหนเนี่ย
เบอร์แดง ไม่รู้ ขัด
ดูเบอร์แดงให้พี่หน่อยดิมันอยู่ตรงไหนอยากเห็นเบอร์แดง
เบอร์แดงมันไม่ค่อยแดงแล้ว
นี่นะคะ ทุกคนสวยสวยนี่น้องเขากำลังคัดออกนะคะนี่นี่ อันนี้จะส่งไปไหนครับผม
ยังไม่ส่ง
น่ะลูกแดงๆอ่ะเอาไหมพี่กินเนี้ยน่ะ ไม่ลูกนี้เอาลูกนี้ นี่แหละ นี่ค่ะทุกคน สวยไหม สวยสวยไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ทุกคนนี่ สวยๆแดงๆ นี่ก็เป็นแพ็คนะคะ ทุกคนก็ต่อรอแพ็คส่งแล้วนะคะ แพ็คเท่าไหร่คะ แพ็คละ25 บาทนะคะ ขาวก็25แดงก็25อ๋อนะคะ นี่นะคะเป็นแพ็คนะคะ ทุกคนนี่เขาจะพร้อมส่งแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อเขาก็ขายนะคะ นี่แพ็คละ25 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนมามามาใครชอบสตรอเบอรี่มาได้เลยจ้าตลาดไทนะคะ ตลาดผลไม้ฤดูกาลมาโลดมาโลด สวยสวยค่ะ ทุกคนนี่แวววาวแวววาวเหมือนเพชรเลยนี่ อันนี้ก็สวยสวย อันนี้สีแดงนะคะนี่ออกแดงพร้อมกินได้เลยนะคะ อันนี้สีขาวนะคะ นี่แพ็คสีขาว ยังเอาไปเก็บไว้ได้อีกนะคะ ทุกคนดูเขาแพ็คนี่แพ็คสตรอเบอรี่นะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ เขาแพ็คอย่างนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นี่ อันนี้ก็ นี่แพ็คนี้ล่ะคะเท่าไหร่ อันนี้60 บาทนะคะ แพ็คใหญ่นะคะนี่แพ็คใหญ่นี่60 บาทนะคะ ทุกคนสวยมากเลยจ้านี่ อุ้ยสวย นี่ค่ะ ทุกคนดูสิคะสวยไหมคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์เกือบแดงแล้วนะคะเนี่ยสวยๆอย่างนี้นะคะนี่ นี่สวยสวย สวยมากเลยสตรอเบอรี่นะคะนี่เนี่ย นี่ อันนี้เป็นเบอร์แดงนะคะ ทุกคนนี่เบอร์แดง นี่ นี่ราคาเบอร์แดงนะคะนี่ เขากำลังจะแพ็คส่งกันก็มีนะคะ ทุกคน เยอะมาก เป็นถุงอย่างนี้130นะคะ ทุกคนต่อ1 กิโลนะคะ นี่ นี่
ตะกร้านะ
ลูกมันนะคะนี่
พี่เราเลยซองตะกร้าพี่เบอร์ใหญ่
สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน
เอาไปรุ่ยมา
เบอร์ใหญ่นะคะนี่
เอาไปดอกเจงเหรอ
อันนี้เบอร์แดงเขาใส่ถุงขายแล้วนะคะนี่
เบอร์ใหญ่นั่นแหละเบอร์เดียวกัน
นี่ เบอร์แดง
มารุ่ยมาโยย
นี่เขาใส่ถุงขายแล้วนะคะ นี่นี่ นี่
ตรง
อันนี้เป็นเบอร์แดงนะคะ ทุกคนดูสิคะความแดงของสตรอเบอรี่ค่ะ ทุกคนดูลูกใหญ่มาก นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยเลย นี่คือสตรอเบอรี่แดงสดๆเลยนะคะ ทุกคนดูดิมันแดงมาจากสวนนะคะ ตัวนี้นี่นี่ นี่ แดงมาจากสวนค่ะ ทุกคน สวยงามมากเลยเนี่ย ดูสิ อุ้ยไม่อยากจะเอ่ยเลย แดงเกิน สวยเวอร์ นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กดติดตามไว้นะคะ ว่านกแก้วจะพาไปที่ไหนนะคะ หรือว่าไปสอบถามราคาผลไม้อะไรนะคะ กดติดตามไว้ค่ะ วันนี้พามาสอบถามราคาสตรอเบอรี่กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆได้ทำคลิปดีๆต่อไปจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย